ฮัลโหลครับ ก็มาดูกันต่อในข้อนี้ เฉลยก็ที่จะเป็นสมดุลต่อการหมุนและข้อที่ สามสิบสอง นะครับ อ่า สามสิบสอง นะ มาดูพร้อมกันมา เขาบอกว่ารถยกคันหนึ่งมีมวล สองพันสี่ร้อย กรัม ให้มวลของรถยกมาเนี่ยเท่ากับ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมนะครับ มีศูนย์กลางมวลของรถเนี่ยอยู่ที่กึ่งกลางระหว่างล้อหลังกับล้อหน้า ซึ่งห่างกัน สอง เมตร จุดกึ่งกลางศูนย์กลางมวลเนี่ยอยู่ตรงนี้ ระหว่างล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยอยู่กึ่งกลางก็คืออยู่ประมาณตรงนี้ นี่กึ่งกลางของรถ อ่ะครูก็จะเขียนอะไรตรงเนี้ย จุดกึ่งกลางของรถเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำหนักมันพุ่งออกมาตรงนี้เนาะ อ่ะเป็นจะเสมือนศูนย์รวมน้ำหนักเนาะ เอ็ม จี น้ำหนักของรถเนี่ยก็หาไปเลย มวลคือ สองพันสี่ร้อย G เป็น สิบ ก็จะได้ เอ็ม จี ออกมาเป็น สองหมื่นสี่พัน นิวตันเนาะ เอ็ม จี ของรถเนี่ย สองหมื่นสี่พัน นิวตัน แล้วยังไงต่อ ถ้ารถพยายามยกวัตถุที่อยู่ห่างจากตัวรถไปด้านหน้า สิบ เมตร นี่ระยะตรงเนี้ยวัตถุกับรถตรงเนี้ยห่างกัน สิบ เมตร มวลมากที่สุด ดู keyword ดีๆนะ มวลที่มากที่สุดที่รถสามารถยกได้เนี่ยเป็นกี่กิโลกรัม มวลสีเขียวๆอันเนี้ยมากที่สุดเนี่ยมีค่าเป็นกี่กิโลที่รถมันสามารถยกได้อืมอ่ะลองมาดูกัน คราวนี้เราลองเขียนแรงทั้งหมดที่กระทำกับระบบอันนี้ มีอะไรบ้าง มีน้ำหนักของรถเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอะไรอีก ข้อนี้ ล้อเนี่ยใช่ไหม นี่เป็นล้อหน้า ล้อหน้าก็วางติดอยู่กับพื้น ตรงนี้ มันจะมี N เช่นเดียวกัน เป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกัน ล้อหลังเนี่ยวางกับพื้นก็จะมี เอ็น สอง เหมือนกัน แล้วรถบรรทุกเนี่ยมันกำลังจะยกมวล ดังนั้นแรงที่กระทำกับมันก็คือแรงน้ำหนักใช่ไหม มันจะกดลงมา มันจะกดลงมาอย่างนี้ แรงเนื่องจากน้ำหนัก ตรงนี้เนาะ เอ็ม จี ของมวลก้อนสีเขียวอันเนี้ย โอเค ก็จะครบแล้วหลักๆประมาณนี้ แต่ keyword คือตรงนี้ครับ มวลมากที่สุดที่รถสามารถยกได้เป็นกี่กิโลกรัม เนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามวลเนี่ยมันมากกว่านี้ใช่ไหม เราคิดกรณีที่มันมากกว่านี้ ถ้ามันมากกว่านี้ปุ๊บรถก็จะตีลังกาใช่ไหม ล้อหลังมันก็จะลอยถูกไหม เพราะว่าข้างหน้ามันเยอะถูกปะ ถ้าข้างหน้ามันถ่วงเยอะมากๆ ข้างหลังเนี่ยมันจะลอย เออ รถข้างหลังมันจะลอยแล้วหัวมันจะทิ่มปักลงดินละ หัวหัวมันจะทิ่มปักลงดิน ลงดิน ลงดินอะไรล่ะ เออ ใช่ไหม ถ้ามวลมันมากๆมากๆมากๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะคว่ำ รถมันจะคว่ำ ล้อหลังมันจะลอย ถูกไหม ก็ต้องการหามวลที่มากที่สุดที่รถสามารถยกได้ keyword คือตรงเนี้ย มวลที่มากที่สุดเนาะ มวลที่มากที่สุด ที่ รถเนี่ยมันจะยกพอดี รถมันจะยกพอดีเนี่ย ยกจะยกพอดีจะกระดก โดยล้อหลัง มันจะพอดียก หรือเราจะพบว่า n เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง เนาะ keyword คือตรงนี้มวลมากที่สุดเนี่ยที่รถมันจะยกพอดีเนี่ยนะจะเว้นทำไมก็ไม่รู้ นะมวลมากสุดที่รถมันจะยกพอดีเนี่ย มันจะกระดกโดยล้อข้างหลังเนี่ยมันจะพอดียกเลย เนี่ยมันจะพอดีเลยอืมมันจะเกือบจะลอยละตรงนี้นะล้อหลังเนี่ยมันเกือบจะลอยละตอนนี้มันพอดีอยู่มันเกือบจะลอยละ ดังนั้นเราจะพบว่า เอ็น สอง เนี่ยมันจะเป็นศูนย์ล้อหลังเนี่ยมันจะลอยละ เห็นไหม เอ็น สอง มันจะเป็นศูนย์ล้อข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นศูนย์ มันถึงจะได้มวลที่มากที่สุด โอเคป่ะ ถึงจะได้มวลที่มากที่สุดไง ก็คือดูอย่างนี้เอาง่ายๆนะถ้าตอนแรกมีมวลแขวนอยู่เริ่มจากมวลน้อยๆกันละกัน อ่ามวลแขวนอยู่น้อยๆ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เนี่ยก็จะรับน้ำหนักปกติไปเรื่อยๆจนมวลเพิ่มมีขนาดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พอมวลเนี่ยเริ่มมีขนาดมากขึ้นเรื่อยๆมันข้างหน้ามันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่ามันเริ่มที่จะแบบว่า รับน้ำหนักได้น้อยมากขึ้น ถูกไหม ไอ เอ็น สอง มันจะมีค่าน้อยลดลงมันจะมีค่าลดลงถ้ามวลมากขึ้นอะเนาะนึกภาพตามออกไหม อันนี้มากขึ้นอันนี้ก็ต้องลดลงลดลงไปเรื่อยๆจนต้องการหามวลอันเนี้ยที่มากที่สุด ถ้ามวลมากที่สุด เออแล้วรถมันยังไม่ไม่กระดกเนี่ย ก็คือว่าเราจะพบว่า ไอ เอ็น สอง เนี่ยมันจะลดลงจนกลายเป็นศูนย์ไง เออมันจะลดลงจนกลายเป็นศูนย์พอดี มวลมันถึงจะพอดีถ้าเกิดว่ามวลมากกว่านี้ปุ๊บอ่ะกันนี่ตีลังกาละล้อลอยมาละรถคว่ำละ โอเคไหม เขาต้องการหาจังหวะที่มันพอดีเนี่ยมวลที่มันพอดีเลยที่มันยังไม่คว่ำไง เอ็น สอง มันเลยเป็นศูนย์โอเคไหมถ้าเพิ่มมวลมากกว่านี้เนี่ยรับรองได้ว่าคว่ำไปแล้วแน่นอน เราก็ต้องสมการเลยว่าซิกมา m ทวน เท่ากับซิกมา m ตาม เนาะ โอเคแล้วมาดูแรงไหนทวนแรงไหนตาม เอ็น สอง เท่ากับศูนย์เนี่ยไม่ต้องคิดแล้ว มาดูจุดหมุนกันก่อนดีกว่าลืมให้ตรงไหนเป็นจุดหมุนดี ข้อนี้ต้องการหามวล m ตรงนี้ใช่ไหมให้อะไรเป็นจุดหมุนดี อย่างที่บอกเทคนิคการเลือกจุดหมุนก็คือเลือกจุดที่แรงที่เราไม่ทราบค่าและไม่ต้องการใช้ ข้อนี้แรงที่เราไม่ทราบค่าคือ เอ็น หนึ่ง นี่ไงและไม่ต้องการใช้ด้วย พูดผิดเอาใหม่ แรงที่เราไม่ทราบค่าคือ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็ม จี ถูกไหม แต่ที่เราไม่ต้องการใช้เนี่ยคือ เอ็น หนึ่ง อันนี้เราไม่ต้องการใช้ เราเลยให้จุดนี้เป็นจุดหมุน ตรงนี้นะ ให้เป็นจุดหมุน จุดหมุน ก็จะเขียนว่า ให้ เอ็น หนึ่ง เป็นจุด หมุน โอเค ให้ เอ็น หนึ่ง เป็นจุดหมุนเสร็จแล้วเราก็ดูแรงไหนทวนแรงไหนตาม เอ็น หนึ่ง เนี่ยเป็นแรงที่ผ่านจุดหมุนดังนั้นไม่เกิดโมเมนต์แล้วก็ตัดมันทิ้งได้เลย เอ็ม จี มาดู เอ็ม จี สิ เอ็ม จี เนี่ยเป็นโมเมนต์ทวนถูกไหม เอ็ม จี ของรถอะนะ ส่วน เอ็ม จี ของของเนี่ยเป็นโมเมนต์ตาม โอเค ก็จะได้ว่าโมเมนต์ทวนก็เป็น เอ็ม จี ของรถมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน คูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนลากไปตั้งฉากกับแรง ระยะตรงนี้ก็มีค่าเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็เหลือเป็นหนึ่งเนี่ย มีค่าเท่ากับโมเมนต์ตามก็คือ เอ็ม จี อันนี้ ไปคูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนลากไปตั้งฉากกับแรง เอ็ม จี ตรงนี้ ระยะตรงนี้ก็เป็น สิบ เมตร ก็จะได้ว่า สองหมื่นสี่พัน เท่ากับ เอ็ม จี เป็น สิบ คูณกับ สิบ เป็น หนึ่งร้อย เอ็ม เดียวก็ตอบ สองหมื่นสี่พัน หารด้วย หนึ่งร้อย เอาศูนย์ไปตัด สองตัว เอ็ม เดียวเลยตอบ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ นี่เนาะ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามวลพอดีเนี่ยที่รถมันพอดีจะยกเนี่ยโดยที่ไม่คว่ำไปเห็นไหม มวลมากที่สุดที่รถสามารถยกได้เนี่ยคือ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เอ็น สอง จะมีค่าเป็นศูนย์พอดี เนี่ยถ้าเกิดว่า ใส่มวลไปมากกว่านี้สมมติ สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บ รับรองเลยว่ารถเนี่ยหงายหลังหงายท้องแน่นอน โอเคไหมล้อหลังมันจะกระโดดขึ้นลอยมาอย่างนี้แน่นอนไงเพราะข้างหน้ามันแรงมันมากไงเออประมาณนี้ครับ